ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ <coughs> พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเนาะ ก็เจอกันเนาะ ก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 21 <coughs> พฤษภาคม 68 นะครับ งวดวันพุธเนาะ ก็งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เด่นเนาะ เด่นมา 2 ตัวนะครับ ก็คือ 4 กับ 9 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ที่วางให้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ <coughs> ถ้าพี่น้องสังเกตเนาะ ตัวเลขในตารางจะมีกลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางนะครับ ก็มาเข้าล่างเนาะ ก็คือ 4 กับ 0 นะครับ มาเข้าล่างเนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมนี่ก็อาจโชคดีกันเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 21 เนาะ วันพุธนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 68 เนาะ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับ ลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบเนาะ หรือการเทียบเนาะ ผลลัพธ์นะครับ จากสูตร 2 สูตรเนาะ ก็คือผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ แล้วก็กลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางเนี่ยอาจจะไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองเนาะ อันดับแรกนะครับ ลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์มาวางในตารางกันก่อนนะครับ มาดูสูตรเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ แถวที่ 1 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ได้ 3 <coughs> แถวที่ 2 ได้ 7 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 แถวที่ 3 เนาะ ได้ 0 นะครับ ต่อไปก็จะเอาไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่ 1 นะครับ 3 ฝั่งนี้เป็น 4 เนาะ ฝั่งนี้เป็น 2 7 7 แล้วก็ 8 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 6 เนาะ 0 0 แล้วก็ 1 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 9 เนาะ ก็เป็นผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ ทีนี้มาดูกลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเลขเด่นนะครับ ก็จะใช้ตารางข้างบนเนาะ รองลงมาก็จะใช้ตารางข้างล่างนี้เนาะ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เริ่มต้นที่ 1 นะครับ มี 1 มี 9 นะครับ แล้วก็ 8 เนาะ รองลงมาก็จะเป็น 3 เป็น 3 เป็น 4 เนาะ <coughs> แล้วก็ 2 0 เนาะ จากการสังเกตเนาะ รู้สึกว่าผลลัพธ์ทั้งสองตารางเนี่ยเนาะ เหมือนกันเกือบทุกตัวเลยเนาะ ก็จะมี 0 นะครับ มี 0 มี 1 เนาะ 2 3 4 แล้วก็ 9 ทุกตัวเลยนะครับ ประมาณ <coughs> 7 ตัวนะครับ ก็เอามาวิเคราะห์นะครับ เป็นกลุ่มเลขเด่นได้เลยนะครับ เด่นเนาะ เด่นประจำงวดวันที่ 21 พฤษภาคมเนาะ งวดวันพุธนะครับ ก็จะมี 1 นะครับ มี 1 มี 2 เนาะ มี 3 แล้วก็ 9 นะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูเนาะ จับชุดก็คือชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี 09 เนาะ 09 21 นะครับ 29 31 นะครับ 39 49 เนาะ 63 เนาะ 72 81 นะครับ 83 เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ เอ้ย ชุด 3 ตัวเนาะ 3 ตัว ก็จะมี 063 072 139 183 แล้วก็ 249 เนาะ <coughs> นี่ก็เป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับ แล้วก็กลุ่มเลขเด่นนะครับ ที่วิเคราะห์ได้จาก 2 ตารางนี้นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ก็ <coughs> ในการวิเคราะห์นะครับ สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ย ก็ถือว่าลุงตั่นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ รูปแบบหรือวิธีการเนาะ ก็ยังใช้การเทียบนะครับ การเทียบตัวเลขจาก 2 กลุ่มนะครับ เพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างกันเนาะ แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์เป็นชุด 2 ตัว 3 ตัวเนาะ ก็คือการเอากลุ่มเลขกำลังวันกับเลขผลลัพธ์นะครับ จากสูตรเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ ซึ่งก็ใช้มานานแล้วเนาะ ตามสถิติก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางในตารางเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ